สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ตามสัญญา ตามที่บีได้บอกไว้แล้วก็ตามสัญญา ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์สำหรับซื้อเสื้อผ้านะคะ ที่แบบราคาถูก ราคาย่อมเยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบบแฟชั่น คือมีทุกอย่างจริงๆนะคะเว็บไซต์นี้นะคะ คือบีบอกก่อน คือเราจะจ่ายโดยตรงก็ได้ ก็คือแบบจ่ายผ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะ คือจ่ายเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรอบิลมาที่บ้านพร้อมกับชุดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย มาเริ่มดูกันเลย เว็บไซต์นี้จะชื่อว่า Wish นะคะ Wish ก็คืออันเนี้ยจริงๆแล้วอะบีรู้จักเพื่อน เพื่อนบอกมา แล้วบีก็มาดาวน์โหลดลงมา โอเค ถ้าจะไปง่ายๆเลยอะเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค ถ้างั้นอะนี่นะคะนี่เดี๋ยวบีจะ อันนี้มันเป็น App Store ที่เรากดเข้าไป แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Wish นะคะ ข้างบน แล้วก็หา ค้นหาเสร็จปุ๊บ นี่ไง ให้เราเลือกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็เปิดไปเลย แล้วก็ติดตั้งอะค่ะ แต่ว่าอันนี้บีติดตั้งแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็เปิดนะคะ มันจะเป็นหน้าจอแบบเนี้ย มันก็จะขึ้นมา เนี่ยค่ะ คือมีทุกอย่างเลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้บีมีอยู่ในตะกร้า 22 22 คือเป็นเงินกว่า 100 ยูโรอะ คือแต่บียังไม่ได้สั่งนะคะ บีเก็บไว้ในตะกร้าก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือโอเค ถ้าสมมติว่าเราชอบชุดนี้ใช่ปะคะ ชุดเนี้ยเราก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย เราก็สามารถดูได้ว่ามันมีสีอะไรบ้าง เขาก็จะบอกสีนะคะ มีสีเทา สีกาแฟ สีดำ สีน้ำตาล สีขาว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างภาษา เผอิญว่าของบีติดตั้งเป็นภาษาฟินนะคะ เขาก็จะบอกเมื่อไหร่มาของมาถึง เขาก็จะบอกว่าวันที่ 30 เดือนหน้ามีนาคมนะ วันที่ 30 ถึงวันที่ 9 ของอาจจะมาถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่าส่งตรงนี้ก็จะประมาณ 4 ยูโรอะไรเงี้ย แต่ว่าค่าส่งอันนี้จะขึ้นอยู่กับของนะคะ บางทีก็ค่าส่ง 1 ยูโรอะไรเงี้ย อย่างเสื้อตัวนี้ใช่ไหมมันราคา 12 ยูโร 12 ยูโรใช่ไหมเราก็บวกไป 4 ยูโรก็จะเป็น 16 ยูโรอะไรเงี้ย ถ้าเราคิดว่าอันเนี้ยโอเคละดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็กดซื้อเลย แล้วก็กดซื้อไปปุ๊บ แล้วเราก็มาเลือกสี เลือกสีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าบีเลือกสีขาวใช่ไหมบีเลือกสีขาว เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น มันบอกเราเฉยๆว่าเราจะ เมื่อกี้นะคะ มันบอกเราเฉยๆว่ามัน ราคาได้ลดอะเราได้ säästö หมายถึง ประหยัดไปในราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราหาเสื้อแบบนี้ เฮ้ยอยากจะได้แบบเป็นคล้ายๆกันน่ะ แต่คือแบบ แต่มันไม่ใช่แบบเนี้ยอะไรเงี้ย เราก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ที่แบบเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันจะเขียนว่า Samankaltaiset นะคะ ก็คือแบบลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะ กดเข้าไปมันก็จะมีเยอะเลย อย่างตัวนี้แบบ2ยูโรอะไรเงี้ย แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไป อันนี้มันก็จะบอกราคาใช่ป่ะคะ ตรงนี้มันก็2ยูโรอะไรเงี้ย แล้วก็กด แล้วก็กดดูรูปใหญ่ก็ได้เนี่ยค่ะ อันนี้บีก็สั่งมาแล้ว สั่งสีขาว สั่งสีขาวมาเนี่ยค่ะ2ยูโร เนี่ยค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ค่าส่ง เดี๋ยวดูค่าส่ง ค่าส่งก็จะ1ยูโรค่ะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น3ยูโรอะไรเงี้ย มันจะมาถึงวันที่30ถึงวันที่9อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีคอมเมนต์แบบ เอ้ย มันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกดีเวลาที่เราใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีประมาณนี้ อันนี้แล้วก็หน้านี้แล้วก็กดออกปุ๊บ เนี่ยค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างไม้ selfie stick ที่บีใช้อยู่นะ ปัจจุบันเนี้ย บีก็สั่งมาจากที่นี่เหมือนกันนะคะ สมมติว่าดูอะไรกัน คือมันจะมีหลายอย่าง มีทุกอย่างในโลกบีว่าที่แบบจริงๆนะ คือ ไม่มีพระจันทร์ไม่มีดวงดาวอะแต่ว่าคือแบบมันหาได้ทุกอย่างเลยในเนี้ยจริงๆ แต่อย่างที่บีไม่แนะนำแล้วก็บีไม่เคยสั่งเลยก็คือแบบอย่างคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ย คือบีไม่มั่นใจ ในประสิทธิภาพในคุณภาพของเขาเงี้ยบีก็จะไม่สั่ง พวกครีมรองพื้น พวกลิป พวกอะไรเงี้ยบีก็จะไม่สั่งค่ะ อะไรที่มันเกี่ยวกับผิวเราโดยตรง เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยบีจะไม่สั่งเลยก็จะสั่งแบบสร้อย อย่างชุดนี้แบบน่ารักมากเลยดู เนี่ยค่ะ ชุดนี้ก็6ยูโรเห็นไหม6ยูโรค่าส่งเดี๋ยวดู ค่าส่ง2ยูโรเป็น8ยูโรซื้อที่ฟินแลนด์ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาฟินเขาจะบอกอันนี้คือ ไซส์นะคะ อันนี้ไซส์บอกตรงนี้เขาจะบอกว่าคือมันเล็กเกินไป อันนี้ก็พอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็ใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบบอกไว้ ก็จะมีไซส์ S M L อะไรอย่างเงี้ย สีขาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกไว้ ถ้าเราอยากดูเต็มๆแล้วก็กดเข้าไป นะคะ แล้วก็เลื่อนไปดูเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม โอเค ก็ปิด โอเค แล้วก็ดูถัดไป เผื่อมันมีแบบ อย่างพวกเนี้ยค่ะ เป็นเซตอย่างเงี้ย บีก็สั่งมาเนี่ยค่ะ เซต บีว่าของเขาแบบ ไม่แย่นะ ไม่แย่ แล้วก็แบบไม่ได้ดีเวอร์ แต่คือมันใช้ได้ คือเซตเนี้ยคิดดูค่ะ เซตเนี้ยเขาก็จะมีให้เลือกหลายสี หลายสีแบบอะไรอย่างเงี้ย คือเซตเนี้ยดูค่ะ 6 ยูโร คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะซื้อแบบ 6 ยูโรอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบ ขนาดมันก็จะมี 16 ชิ้นเป็นเซตนะคะ แล้วก็ 20 ชิ้นเป็นเซตอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเขาก็จะบอกให้เรามีสีอะไรบ้าง สีทองอะไรอย่างเงี้ย สีดำ สีอะไรอย่างเงี้ย คือด้ามมันนะคะ ด้ามมัน เขาก็จะบอกราคาเนี่ย ค่าส่งก็1ยูโร ทั้งหมดทั้งมวลก็7ยูโร อย่างเงี้ย ถ้าเราแบบเอ้ยไม่อยากได้เซตเนี้ย แต่อยากได้แบบเดี่ยวๆเงี้ย บางทีเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาฟินเนี่ยค่ะ Samankaltaiset นะคะ แบบเหมือนกันลักษณะเหมือนกันเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบเยอะมากเลย แล้วก็เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าไปดูพวกอะไรอย่างเงี้ย บีจะไม่สั่ง พวกแบบพวกครีมเคิร์มรองพงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย บีจะไม่สั่งเลย บีจะสั่งแค่แบบเนี้ย2ยูโรอ่ะ คือแบบเอ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะ2ยูโรเนี่ยค่ะ เนี่ยเงี้ย เนี่ยเซตเนี้ย2ยูโร คือบีว่ามันโออ่ะ <laughs> บีก็สั่งมาถ้าแบบมันไม่ดีก็ทิ้งเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ คือแบบมันคือมันดีอ่ะ คือไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยมันขนาดมันอะกำลังพอดีเลยนะคะ ก็จะมีไซส์1กับไซส์2อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณเนี้ยแหละ กางเกงยีนเงี้ยบีก็สั่งจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูว่าบีสั่งอะไรบ้าง <laughs> ส่วนมากนะคะ นี่ไอของที่บีสั่งเสื้อสีขาวตัวนี้ไป 12 ยูโรค่าส่ง4ยูโรก็โอเค ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ที่แปะจุก <laughs> แล้วก็บีสั่งชุดนี้ด้วยนะคะ มัน3ยูโรเองอะคือแบบบีจะใส่ช่วงซัมเมอร์ก็ใส่เสื้อกล้ามเงี้ย มันก็จะเห็นแค่ขอบเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวดูอย่างอื่นอีกนี่นะคะ โอเค มาดูบีสั่งอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นที่แปะอย่างเงี้ยค่ะ บีว่ามันดีคือ2ยูโรอ่ะ คือซื้อที่ฟินไม่ได้ คือเพราะบีก็คือสั่งของที่เนี่ยมาใช้โดยตลอด อันนี้ก็แบบปีกนกเนี่ยบีก็สั่งจากที่นี่มาโดยตลอด คือมันใช้ได้นานค่ะ คือแบบ2ปี3ปี เพราะบีใช้บ่อย แล้วก็เสื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทสำหรับปิด selfie stick อะไรอย่างเงี้ยปิดโทรศัพท์ แล้วก็เสื้อตัวนี้บีก็สั่งมา แล้วก็ที่กันคิ้ว เพราะบีแบบคิ้วหนามาก ก็มากัน แล้วก็อันนี้ของบีก็มันเป็นแบบอันเดียวอะค่ะ ที่ติดขนตาเนาะ ที่จับ แล้วก็ขนตาบีก็สั่ง เนี่ย4ยูโรเองอะแผงนึงอะก็คือมี5คู่อะค่ะ คือซื้อที่ฟินไม่ได้9ยูโร10ยูโรค่ะ แล้วก็ค่าส่ง1ยูโรก็จะเป็น5ยูโรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีทาเล็บอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ไม้ selfie stick แล้วก็เสื้อตัวนี้บีก็สั่ง เสื้อมัน6ยูโรเองอะคือที่ฟินไม่ได้ค่ะ แล้วก็ค่าส่ง2ยูโรเป็น8นี่ไง บีก็สั่งเพิ่มเป็นอันนี้ แล้วก็เสื้อตัวนี้เลย นี่ที่บีรอคอยมันมาแล้ว เนี่ย9ยูโรค่ะ ที่ Topshop ก็มีนะคะ คือใครลองเข้าไปดู Topshop ได้ มันก็จะประมาณ20กว่ายูโรนะคะ แต่นี่9ยูโร แล้วก็1มันอาจจะไม่ได้เขียน Topshop อะแต่สีคือคุณภาพ บีว่าคุณภาพโดยรวมมันอะโอเคเลย คือแบบบีสั่งมาสักประมาณ20ตัว20ตัว30ตัวอย่างเงี้ย ถึงจะเจอแบบ ผ้าไม่ดีสักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ส่วนมากก็แบบโอเลย นะคะ คือแบบมีทุกอย่างอะมีทุกอย่างจริงๆเราจะแบบตรงเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าเออแบบ แฟชั่นนะขนาดนี้มี ความสวยความงาม มีเสื้อกล้าม มี พวกกางเกงในเสื้อในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรองเท้าแล้วก็กดเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ มันก็จะมีมาแบบแต่ส่วนมากรองเท้าอะบีไม่ค่อยได้สั่งหรอกจริงๆแหละบีว่าจะสั่งอันนี้ ก็เลยเออคือเราไม่ได้ลองค่ะเราบีก็เลยเออไม่มั่นใจอย่างเงี้ยบีก็เลยไม่ได้สั่ง ส่วนมากบีก็จะสั่งอะไรอะ เสื้อกล้ามพวกเมกิพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบความสวยความงาม นี่นะคะ พวกแปรงพวกอะไรเงี้ยบีก็จะสั่งเยอะ เนี่ยค่ะมันมีทุกอย่างเลยอะมีนาฬิกา มีอะไรเงี้ย ถ้าคนแบบไม่ติดแบรนด์อะไรเงี้ยก็ซื้อมา ใส่ได้ แต่บีก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้นานเปล่าอะไรเงี้ย คือแบบถูกๆอะ6 ยูโร8 ยูโรอะไรเงี้ย คือถูกอะ ถูกจริงๆ แล้วก็มีหลายอย่าง โอ้ยมีหลายอย่าง มีของผู้ชายของผู้หญิง โอ้ยมี อันนี้เป็นแฟชั่นนะแฟชั่น แฟชั่น เนี่ยค่ะ คือบีสั่งมาเสื้อผ้าบีสั่งมาเยอะมากเลยแต่บีหาไม่เจอเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอย่างที่บีบอกไปเดี๋ยวบีจะแปะให้ดู เดี๋ยวบีจะแปะตอนท้ายของวิดีโอให้ดู คือบีสั่งเยอะมากจริงๆแล้วชุดนี้บีก็ชอบ เนี่ย6 ยูโรเองอะ6 ยูโร คือมันถูกอะเนี่ยค่ะ เนี่ย สวยดีอะ สีดำอะยังสวยอะ แต่คือมันสั้นไปหน่อยอะค่ะ มันสั้นไปนิดนึง เนี่ยค่ะ อันนี้แหละเป็นบีว่าจะเลิกสั่งแล้วจริงๆแล้วเว็บไซต์เนี้ยคือแบบมันสั่งง่ายอะค่ะ มันก็เลยแบบ มันสั่งง่ายบีก็เลยแบบโอ๊ยมันเสียตังค์ มันผู้หญิงอะเนาะ นี่ไง อันนี้บีก็สั่งมาแล้ว นี่ มันเท่ดี มันน่ารักดี เนี่ยค่ะ อันนี้คือคนทางบ้านที่เขาสั่งไปของประเทศอะไรไม่รู้เนี่ย นะคะ อันนี้คือคนเขาส่งรูปเข้ามา อย่างเงี้ยบีว่าหลายคนก็คงรู้ละเว็บไซต์เนี้ย มันก็เหมือนกับพวกสั่งของมาจาก eBay สั่งมาจากอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นแค่ Wish จริงๆแล้วเสื้อที่บี เสื้อสีแดงนะ เดี๋ยวบีจะให้ดูเสื้อสีแดง นี่ไง อันนี้คือที่บีสั่งมา บีสั่งตอนนั้น 23 ยูโร ตอนนี้เหลือ 17 ยูโรค่ะ ดูค่าส่งเท่าไหร่ ค่าส่ง 5 ยูโร ก็เป็น 22 แต่ของบีค่าส่ง 4 ยูโร ตอนนั้นบีจำได้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ คือลองเข้าไปดูอะค่ะ โอ้โห บีจะเป็นลม ดูค่ะ บีซื้อ 23 ยูโร ตอนนี้เหลือ 11 ยูโร คือราคาส่ง 2 ยูโร บีก็จะสั่งอีกตัวเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้ของบีสีแดงใช่ไหม นี่สีเขียวขี้ม้า สีดำ สีชมพูอ่อน โอ้ยบีอยากได้ สีม่วง สีม่วงเข้ม สีเทา สีเหลือง สีเหลืองก็สวย สีเขียวอ่อน แล้วก็สีชมพู โอ้ยเนี่ย โอ้ยเซ็งมากเลยอะคือบีรู้ว่าผ้ามันดีอะคือบีรู้ว่ามันดีแล้วอะคือแบบเนี่ยค่ะ สีก็จะมีตามเนี้ยแหละ โอเค ถ้างั้นนะบีไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการช็อปนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย แต่ว่าถ้ามีคำถามอะไรก็ถามในใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวบีจะลิงก์อันนี้ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวใต้วิดีโอนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันละกัน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้ นี่ไง ที่บีซื้อมา23 ยูโร ตรงนี้มันเป็นหู อันนี้บีเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ นี้ แล้วก็มันก็จะมีที่ติดเป็นคล้ายๆแบบเข็มกลัดตรงนี้ แล้วก็ติดเข้าไป นี้ นี่ แต่เสื้อมันออกจะแบบแขนสั้นนิดนึง เพราะว่า หรือว่าบีแขนยาวก็ไม่รู้อะตัวนี้ แล้วก็มีกระเป๋า มานี้ แล้วก็ เดี๋ยวบีให้ดูอีกตัวหนึ่ง แต่จริงๆแล้วอะตอนที่บีซื้อมา 23 ยูโรใช่ปะแล้วบีเข้าไปดูเมื่อวานเนี้ย14 ยูโร ตอนนี้เหลือ 14 ยูโร ลองเข้าไปดูนะคะ ดูข้างในมันนะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็เขียนว่าอะไรอะซานซี เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่มันอุ่น อุ่นมากเลยตัวนี้ แล้วก็อย่างถัดไปก็คือ อันนี้บีให้ดูแค่บางส่วน เพราะว่าบางส่วนก็หาไม่เจอ หมวกใบนี้ หลายคนก็คงจะเห็นแล้วล่ะ พูดถึงอะหมวกใบนี้ 3 ยูโร ถูกมาก ถ้าซื้อที่นี่ก็ 6 ยูโรขึ้น ถ้ามันลดอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบ 3 ยูโรได้ แต่ส่วนมากอะหมวกอะมันไม่ค่อยลดไง ก็เนี่ยค่ะ 3 ยูโร คือสีมันแบบแป่นมากเลย ถ้าเราถ่ายรูปแบบ ถ้าหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย เราถ่ายรูปแบบมันจะสวยไง คือแบบสีเป็นแป่น สีเป็นแป่นนะ มานี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่บีใส่บ่อยก็คือสีนี้แหละ ตัวนี้นะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวบีจะให้ดูข้างในเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นแบบขนแบบนี้ค่ะ เนี่ย นุ่มมาก นุ่มมาก แล้วก็อุ่น อุ่นมากเลยตัวนี้ นะ แล้วก็ มันก็จะเป็นซิป เป็นแบบซิปแบบนี้ แล้วก็เป็นติด แล้วก็จะมี นี่นะคะ พอเราใส่ซิปเสร็จแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ผูก เงี้ย แล้วมันมีกระเป๋าให้ นะคะ ตัวนี้ก็สวย บีชอบใส่มากเลย คือมันสีแดง คือพอเราแบบถ่ายรูปหรือแบบเดินออกข้างนอกเงี้ย มันจะแบบไม่รู้ว่ามันสวยอะนะคะ มันก็ปิดก้นอะปิด ปิด ปิด นี่ แล้วก็ อันนี้บีซื้อในราคา 23 ยูโรเหมือนกัน 23 ยูโรเหมือนกัน ก็คือถูก อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ บีเป็นคนแขนยาวมั้ง มันก็เลยแบบ มันดูเหมือนแขนสั้นนิดนึงอะ แต่จริงๆก็โอเคแหละ พูดถึงก็ใส่ถุงมือ แต่เผอิญว่าบีชอบแบบให้มันยาวปิดตรงเนี้ย ให้มันยาวปิดตรงเนี้ย เนี่ย ให้มันปิดแบบเนี้ยไปเลยอะเนี่ยบีชอบแบบเนี้ย แต่คือมันเป็นไปไม่ได้ไง <laughs> เนี่ยค่ะ แขนก็ประมาณเนี้ย เนาะ สวยดีตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวอื่น แล้วเดี๋ยวบีจะ ลงรูปให้ดูนะคะ หลังวิดีโอเดี๋ยวบีจะลงรูปให้ดูว่า ตัวอื่นมันมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปแนะนำ ว่าควรจะแต่งเสื้อผ้ายังไง ในช่วงฤดูไหนนะคะสำหรับคนที่จะมาอยู่ในฟินแลนด์ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย